สวัสดีครับ 168 VIP นะท่านผู้ชม โอเค 1K ทันก็อยู่กับนาค่าย 388 Go นะครับท่านผู้ชม อ่ะหมายแรกกับ 1K น้ำเงินมาหรือเปล่า มี 6 กับ 7 แล้ว 7 แล้ว โอ้8ด้วย เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมหมายแรก สุดหยีเลย หมายแรกก็โดนแล้ว 2K นะครับกับไม้ที่2ต้องมาแล้วล่ะกับจังหวะนี้ มาปะ5ครับกับกล่งด้วย3 4หุยเราเหลือแค่3เขาบอดนะ รอดไหมเหอะ โอ้โหต่างคนต่างโอ้โหเขาก้าวหลังด้วยท่านผู้ชม เรียบร้อย เกินเอาเงินทุกเปิดออกแดงทุกเปิดเลยอะ90ด้วย อีกทีปะ ซ้ำ ท่านผู้ชมผมจะซ้ำครับ ได้ไหมนี้ไม่น่าผมเทอีกอะท่านผู้ชมเอาดิ ขอสวยๆสักที เปิดนี้ขอสวยๆมา มี9กับ4ครับ พอเลยครับสุดยอดจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ